เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะครับคันนี้สดได้ผ่อนได้นะครับเป็น Honda Accord นะครับปี 2001 เป็นโฉมงูเห่าครับ คันนี้ดาวที่ 19,000 บาทเท่านั้นนะครับไม่เช็คไม่ค้ำนะครับคนเดียวก็ออกรถได้เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ Accord โฉมงูเห่าเป็นเครื่อง VTEC ครับ F3A ครับ ระบบหัวฉีดนะครับใช้น้ำมันล้วนๆไม่เคยดมแก๊สนะครับเครื่องดีแอร์เย็นช่วงล่างดีวิ่งทางไกลสบายครับสีสันก็เงางามตามรูปนี่เลยนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ มีทั้งราคาสดราคาผ่อนนะครับ นี่ครับราคาเปิดมาที่ 87,000 บาทนะครับคันนี้ รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับสวยภายนอกสวยทั้งภายในนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังเกียร์ออโต้ครับมีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสหน้าต่างไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้า เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ เป็นเบาะหนังทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับสะอาดไม่ขาดไม่โทรมครับ ก็ตามรูปนี่เลยนะครับแผงประตูนะครับ สภาพดีเลยครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับ สะอาดสะอ้านนะครับห้องเครื่องสีสันเงางาม ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ